ก็ดีบ้า
มอชิมอชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่ Gibpuri และพวกเราขบวนการเรเจอร์เรานักรบไดโนเสาร์นะ
จูละจ้า
อะไร
จูลันจาจูลันจา ลาสวานามาดิกาดิลาเลโยจูลันจา จูลันจา
ทำไมต้องเป็นจูเรนเจอร์ด้วยอ่ะ
เริ่มจะเละแล้ว
ขบวนการจูเหรอ
หมอกลงเลย
เริ่มจะเละแล้ว
ยังมีนะ
พวกเราจะไป ตะลุยนักรบไดโนเสาร์จะบ้าพวกเราจะไปนี่กันนรกกันค่ะในนี่เราอยู่ในโปรเจกต์อะไรนะ Minecraft Future World นั่นเองนะคะ วันนี้ก็มีคุณวอปกับเอนเดอร์มาเป็นร่วมเป็นแขกรับเชิญด้วย ใช่ไหมไหนทัก
อ่า
ทายหน่อยสิ
นายจ๋า
ฮัลโหล
นั่นนายจ๋านะฮัลโหลจ๋า
ฮัลโหล
เคนบอกว่า เซิร์ฟนี้นะคะ นรกโหดมาก เพราะนั้นให้ตั้งเป็นปาร์ตี้กันนะ เราก็รวมเป็นปาร์ตี้5คนนะ โอเค เราไปเปิดประตูนรกกันดีกว่าเปิดไฟ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปใส่เกราะกันก่อนเลย
ใส่ก่อนใส่ก่อนใส่ก่อน
เก็บ
shader ขอ shader ออกนะเพราะเดี๋ยวมันจะไม่เซนการเล่นมันตกต่ำลง
เอาโซล่าไปคนแรกเลยอ่ะ
อ้าวหลุด
มาแล้วมาตามมาตามมา
บนอยู่ว่า not
ไป
อ๋อ
reporting
อ้าว ไหน not reporting ไหนไหนเข้าเซิร์ฟ
ตัวละมันหลุดตัวละมันหลุดเนี่ย
อ้าวเฮ้ย
ไปคุณครูเจอกันวิชาต้องการ
reporting
ชิง
โอ้
แวบ
โอ้ผมมาได้แล้ว
แล้วทำไมมีประตู2บานอ่ะ
ฮึบ
นั่นน่ะสิ มันเป็นที่วับอีกที่หนึ่งป่ะ
ประตูอีกบานนึงคืออะไร
แสดงว่ามีคนมาแล้วเป็นได้
เอา
อ้าวเกิดอะไรขึ้น
อ้าว คุณครู swim ลาวาเอ้ย
พื้น พื้นมันตกอะพื้นมันตก
ซอมบี้ pigman
มันไม่มีแค่ซอมบี้ pigman พี่มันมี creeper
อ๋อนี่เขาตกรูกันเหรอ
ใช่รูนี้เปล่าที่มันโหดๆ
เฮ้ย pigman นี่ขนาดใส่เกราะนะ pigman ตบสองทีตายเลย
โอ้โห
เดี๋ยวใครไปตบพิกแมน
แล้วทำไมซอมบี้ pigman ถึงตบพวกเราล่ะ
จำใครไป
ไม่รู้สิ
เออใครไปตีมันน่ะ
รู้มีใครไปตีมันเปล่าฮาวเป้ง
มีใครไม่รู้อ่ะอยู่ดีมันก็เดินมาตี
เอ้ ยมันตามเรามาอย่างนี้คืออะไรอ่ะ
ไป
โอ้ยพึ่ง
ตามผมมาครับ
อันนี้พึ่ง
ระวังพึ่งครับระวังพึ่ง
พึ่งของจริงเหรอ
วบตับป๊อบ วบพบยัง
อ่า
เอ้ยไม่มีพึ่งด้วยอ่ะ
โอ้ ย
ไปเลยเอาไปไหน
โอ้ยพึ่ง
เฮ้ย
เอ้ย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 ติดไฟติดไฟจากไอ้นี่ฮะ
อะไรอะแร่อะไรอะ
หญ้าไฟฮะหญ้าไฟ
โอ้ยพึ่งเยอะเลยอ่ะ
แร่อะไร
คืออะไรอ่ะ
ไปได้เลยใช่ไหมครับต้องหลบไฟใช่ไหม
โอ้ย
โอ้โห
โอเค
สวัสดีลุง
โซล่าอยู่ไหน
เย้
ระวัง
เข้ามายังโซล่า
กำลังตามไป
นี่คืออะไรลุง
ระวังพื้นหญ้านะฮะติดไฟนะฮะ
ฉันจะนี่ฉันจะแหลกตายไหมเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อผมเอาพื้นเนี้ยเหรอ
เย้
นั่นไงนั่นใช่ครับนั่นแหละระวังนะระวัง
อ๋อ
มันเป็นหญ้าไฟ
โอ้ย
มาทุกคนมาขึ้นมา
โอ้ย พระเจ้าจอร์จ
โซล่าระวัง
นี่มันแหลกกว่า
สุดยอดมาก
โซล่าระวัง
เดิมอีก
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้
ขึ้นมาเป็นเดิร์ดฮะ
โอ้โอ้โอ้
กำ โดนอะไรอ่ะ
อะไรอะ
อะไรเนี่ย
อะไร
ดอกไม้ผมก็ติดไฟเลย
แร่หน่วงเหรอดินหน่วง
ผมตีดอกไม้แล้วผมติดไฟเลยว่าลองตีดู
อ้าว
ผมว่าเดินมาทางนี้เดี๋ยวปลอดภัย
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้ยเอ้ย
ขึ้นขึ้น
ยัง พึ่งต่อยครับ
อะไร พึ่ง
ตามผมมาตามผมมา
โดนพึ่งต่อย
ทาง ผมว่าต้องมีอะไรแน่นอนเลยแถวนี้โดดเด
และไอ้แร่ในนรกนี่คืออะไรอ่ะ
กำลังตามไป
แล้วเอ็น
ดินออมั้งก็คงไปเผาได้อะ
แอล
ระวังฮะ
เดอร์อยู่ไหนเดอร์ขุดแร่อยู่
อ่ะ ไหนเอนเดอร์ขุดได้
โอ้โห โอ้โห ตัวบักเอกเลยที่ผมเจอ
อะไรไหนไหน
ตัวอะไรครับ
ไป
ไหน
มาดูดิมาดูดิโอ้ spider ตัวใหญ่ เห็นป่ะ เดี๋ยว
หนา
ยังไงไม่เห็น
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ขอดูด้วยดิ
ไปบวก
shader เล่นไหมอ่ะ
ไม่รู้ว่าไม่ได้เปิด
หา
แล้วไปคนเดียวแล้วผมจะไปยังไง
อย่าเปิดเลยเหอะเปิดทีมันไม่ดีมากอ่ะ
อะไรอ่ะไอแสง
อุ้ย
เดี๋ยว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 ตัวอะไรตี
มันตัวอะไร
เออ
น่ะ
มียอ
ก้อนสายฟ้าข้างบนอ่ะ
นี่แน่
ตีไปแล้วตีไปแล้ว
โอ้แต่ละคนบินได้
ว่าโอ้โหมีลูกอีกลูก spider เข้ามา
แล้วยักษ์
ดูดิ
โอ้ย
โอ้
เอ้ยมันให้ใยอะไรก็ไม่รู้สีน้ำตาลน้ำตาล
ใช่ใช่ใช่เอฟติงม่วง
รักสว่าง เฮ้ยระวังระวังมันสวิมลาวาไปแล้วลูกมันก็ตายไปแล้วโอ้
ยายติดไฟ
โหมีข้างล่างอีกตัวหนึ่งอ่ะ
นี่ตัวอะไรอ่ะน่ารักอ่ะ
เออทำไมจะมีดาบเพชร อ่ะ
มองไม่เห็นน่ะ
อ่า
ระวังนะฮะ
กิปปี้
ตีมันจะตี
ยิ้ม
ตัวอะไรอ่ะ
แล้ววะ
ไม่น่าตีนะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ทำไมทุกคนต้องเดินทุกคนต้องเดินชนในกระบองหญ้านี้ด้วยเหรอ
อ้าว แล้วคุณ ครูตีมันเฉยเลย
ไม่ได้ตีให้หน่อยแกเห็นได้ไงว่าฉันตี
เราตีเราตี
แบบ
เอาเลย เออแล้วทำไม
ระวังระวัง
เดินชนหญ้านี้กันทำไมวะ
ฉันโดนอะไร
ฮีโร่
ยังอีกยังอีกยังอีก
ระวังต้นไม้
อะไรเหรอ
ต้นไม้อะไร
ต้นไม้หนาม
เป็น
คล้ายๆกับบองเพชรอะ
ต้นไม้หนาม มันเป็นเงาะ
ตอนนี้ไม่ต้องมีแมงมุมแน่เลย
อ๋อ
พี่กิฟครับผมจะ skill แปลงร่างได้ไหมเอ่ย
เฮ้ย
ได้เลยแปลงร่างบินตามมาก็ได้นะจะได้บินได้แต่ว่าระวังเลือดน้อยลง
อ่ะ
เอามีแปลงร่างบินตามมาได้
อุ้ยเห็ดนี่สวยจังเลยอ่ะ
เฮ้ยชิ
เออเอนเดอร์คงแบบพึ่ง
ไปแปลงร่าง
แปลงร่างเหรอ
ผมแปลงร่างผมป๊อปบ้างไง
แปลงร่างไปอ๋อร่างบินลงไปเหรอ
เฮ้ยพี่มีป่าข้างล่างอ่ะเป็นป่าเลยอ่ะ
บ้าให้ผม ร่าง
คล้ายๆเออเป็นป่า
โซล่าดูดิคุณครูดูดิ
แบบเดี๋ยว
เห็ดเลือดเอ้ยเดี๋ยวโอ้โห
เห็ด เห็ดโปร่งใสอ่ะสวยเลยเนาะ
ไอ้เดี๋ยวเก็บ
อะไรไหน
แปะแปะร่างแล้วพยายามบินเข้าไปแบบเหมือนโดนอะไรเหนียวเหนียวหนืดหนืดโอ้โห
เป็นโปร่งใสอ่ะ โอ้ย
เออ
วอปไหนลุงวอปให้ผม
เฮ้ย
ไม่นี่
มาแล้วมาแล้วพึ่ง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 คุณครู
เราทะลุมันเหรอ
ไม่ครับ
ระวังพึ่ง
ไหน
บนหัวเนี่ย
ผมเองผมเองนี่ผมเอง
เออเออ
มันไม่ยอม
เออเออ
ผมเองลุงผม
ยังไง
เออ
เอง
เออ
นั่นเอนเดอร์
เอาเหรอ เอาได้เลยนะ
มาเอนเดอร์
อะไรผมแปลงเป็น
แปลงร่างเป็นอะไรไม่แปลงแปลงเป็นผึ้งเออ
ผมแปลงเป็น
แปลงเป็น
ปลาไปเหรอผมก็บอกนี่กันโอเค
เออเป็นไอ้นี่ดีกว่า
แปลง ตัวที่มันไม่อยู่ในนี้ดิ
ตัวนี้โอเคไหมครับคุณโซละ
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอะไรอะไร
โอ้ยระวังระวังระวังตีตีตี
อะไรอ่ะ
ค้างคาวไฟค้างคาวไฟ
เอาครับ
ข้างคาวไฟ
ตึ๊ด ตึ๊ด
วัวบินโมแล้วนี่อะไรเนี่ยกระดูกเหรอ
ทำไมมันมีป่าในนรกด้วยเนี่ย
มี
นั่นสิสวยดีนะ
ใครมาตีของอะไรแตกตอนนี้ โอ
โอ้ยกระ
ข้างล่างมีหมา
้ส่ง
ยักษ์
มาเลยส่งมาเลยโอ้
เห็นกระดูกงี้
กิฟพี่กิฟผมขุดให้ไหมพี่คือผมบินได้อะ
ไม่
ทุกคนครับข้างล่าง
พี่ก็บินได้พี่มีซิงค์ท็อต
มีหมาป่าด้วยนะ
เออ
เอ๊ะเปลี่ยนเป็นค้างคาวไฟดีไหมเนี่ย
ได้
มีหมาป่าแดง
โอ้ยแหลก แหลกมากเลย
เนี่ยหมาป่านั่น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 
ไหนไหนมาป่า
นั่นนั่นเห็นไหมแดงแดง หมาป่าแดงแดงนั่นน่ะ
นี่มันดอนสตาร์ใช่ไหมเนี่ย
เอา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 
อ๋อทำไมอะ
อู้
หมาป่าไฟ
อู้
ไฟ
อู้
โอ้ยมันกัดเราถึง
หมาป่า
วิวัฒนาการล่าง
ได้ไงวะ
วิวัฒนาการล่าง
เศษอะไร
มันกัดเราถึงได้ไงเนี่ยเราบินอยู่แท้ๆ อุ้ยขอโทษไม่ตั้งใจ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อุ้ยเราไม่ได้ตั้งใจขอโทษ
ผมไม่ได้วิวัฒนาการล่างหมาป่าไฟเลย
โอเคโอเค คือตอนนี้ผมแปลงไปเป็นเบสนะมันไอ้ทนไฟได้
โอ้ย ตีมันระวังมันตามมานก
เดี๋ยวก่อนดี
ดีนะไม่มีตัวอื่นอยู่ เออ
ลง
ฮะฮะ
นี่คือผมนะลงจำหน้าผมไว้
ไหน
ทำหน้าออกมาเฉย
ไหนอะ โอ้แล้ว
นี่มันตัวไฟด้วย
ผมสามารถ swim in lava ได้สบายๆเลยคิดว่านะ
จริงเหรอ
โอ้ย
ใช่ใช่ เบสมันว่ายน้ำได้ดูสิ
มันตามตีเราอ่ะลุงบ๊อบ
จะตีผมปะ
เนี่ยเนี่ยพี่กิฟต์ดูสิ ข้างล่างลาวาเป็น soul sand หมดเลยนะ
ว่าแต่มันวิ่งได้ด้วยเหรอน่ะ
ได้ ลงทำไมซอมบี้ pigman ดูมันไม่ค่อยชอบลงเลย
ก็เมื่อกี้ไปช่วยคุณกิ๊ฟไปดิตีตัวเด็กมันอะ รู้เรื่องเลย
อ๋อ
อย่ามายุ่งกับฉัน
นั่นอะไรอะ
จึ๊บจึ๊บ ทำอาหารกัน อือหือ
บินบินทะลาย
บินอย่างนี้มันเปลืองอะ
Sunstone
แปลงร่างเป็นอย่างอื่นดีกว่า
เอาลงลาวาเออ
อ้าว
คุณครูคุณต้องแปลงเป็นเบสคุณครูคุณจะไม่มีปัญหาเรื่องการลงลาวาอีกต่อไปเฮ้ยหมาไฟ
อ้าว เฮ้ยเสียงอะไร อ้าวคุณกิฟโดนอะไร
อะไรอ่ะ เลยเสียงเหมือนอะไรระเบิดแต่ว่า
เจ้ามา
มันก็ไม่เห็นมีอะไรระเบิดเลย
อืม
ตกใจหมด ไอเราก็บินหลบ
ซอมบี้พิกแมนตาม
โอ้โหโอ้โห
ตาม โอ้โหมาจากไหนเนี่ย
โอ้โห
ผมบินวนเรื่อย
ไอหมูนี่มันเป็นอะไรเนี่ย
โอเค
โอเค ผมกลับมาแล้ว
นี่เอนเดอร์หรือมอนเนี่ย
เออ
เอนเดอร์เป็นตัวแสงนี่นะเอนเดอร์
ผมเป็นเดทพี่
แล้วแสงนี่ใครเนี่ย
ผมเอง
มอน ตีมันตีมัน
อุ้ย
โอ้ย
โดนระเบิดได้อย่างไร
อ๋อ
ใครโดน
แร่ในนรกไอ้นี่ใช่ไหม มันสุ่มระเบิด
ฮะ อ๋อมันสุ่มระเบิดแล้ว
แร่ในนรกสุ่มระเบิดอ่ะ
อ๋อ
มีงี้ด้วย
เราก็ว่าอยู่ใช่ขุดแล้วบางทีมันสุ่มระเบิดนะ
โค ตรจะอันตราย
ที่นี่มันไม่น่าขุดแร่แล้วเนี่ย
เออ
เอาเป็นเราเก็บแค่สิ่งที่มันควรจะเก็บดิ
โอ้ย
มันใช่ต้นไม้เหรอ
มาเก็บ glowstone ไปทำประตูสวรรค์เนี่ย แต่ว่าเราท่องในนรกอีกสักหน่อยดีกว่า
อ่าฮะ
ไอ้นี่มันคืออะไรหมู่นรกเนี่ย
มันตามแต่คุณกิฟต์แล้วเนี่ย
ต้นไม้มั้งพี่
เฮ้ย
นี่แสงใครเนี่ยอ๋อลุงวอบ
ตะผม
ลุงวอบเนื่องจากเราสองคนบินได้เราไปสำรวจอะไรข้างนอกกันมา
เฮ้ยเฮ้ยผม
เอา ไม่รู้
ไอ้แสงนี่มันเป็นสิ่งมีชีวิตเองที่เก็บไปเป็นแล้วเขาเข้าใจผิดกัน
ลุงวอบไปสำรวจข้างนอกกันลุง คือผมต้องขยับตลอดเวลาไม่งั้นเงา
เราตี้เดียว ตี้เดียวกัน
อย่าบังหน้า
เฮ้ยเราเจอเมืองนรกล่ะ
เอาเราตี้เดียวกันเรา
อะไรนะ
เจอประตูนรกเหรอ
ทาน
เมืองนรกเดี๋ยวเราทีพี
ไหนไหนไหน
ดาร์
ให้
กโซ
นำทางมาเอง อยู่ไหนเนี่ย
โอเคมาเลยพวกนาย
คุณครูอยู่ไหนครับ
เรากำลังไปเรากำลังไป
โอ้
เมืองนรกว้าว
นี่แร่เนี่ย นี่คืออะไรอ่ะ
เออ ดิฉันเพิ่งรู้
ซูเปอร์คาว
สึกตัวนะเนี่ย
อ้าวเฮ้ยมันโปร่งใสอ่ะ
เฮ้ยมีเสียงหมาได้ไง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ใช่ แต่เราตัวยืนเราจะตัวหนืดนะ เฮ้ยอันนี้อาร์คาว
ไอ้ล่วงแล้วล่วงอุ้ยเกือบล่วง
ใครเป็นผึ้งเนี่ย
แร่ แร่หนืดเหมือนกัน
สวยอ่ะ
มีทั้งผึ้งทั้งวิปทั้ง
ไอ้นี่มันคืออะไรเหรอ
เล
แล้วก็มีพี่คิดเป็นเจ็ตแพ็คคนเดียว
เมฆ นี่มันเมฆครับ
เอาแล้วทำไมคุณว่าไม่เป็นเจ็ตแพคแล้วล่ะ
ครับอ๋อเปลืองฮะ <laughs> บินเอาดีกว่า
ก็ไปชาร์จเอาไม่ได้ก็ได้ไม่ใช่เหรอ
เราโดนหัวใจสีดำ I am black man
ทำไมเราไม่แปลงเป็นตัวที่แบบคล้ายๆกันหน่อยอะ
หรือไม่ก็ตัวที่มันแสงมันเด่นๆก็ได้
ไอตัวแสงเนี่ยเด่นดี
ไม่มันตีกัน มันตีกันไม่โดนอยู่แล้วในเนี้ยถ้าเราตี้เดียวกัน
โอ๊ยอะไรอ่ะค้างคาว
นั่นไงข้างคาว
ฮะ
ข้างคาวเนี่ยคุณครูอ้าวคุณครูตายแล้ว
ค้างคาวตอดเรา ไม่ใช่
อ้าว
ค้างคาวของจริง
นี่
แบงค์เอา
เอา
ครับ
หูนรก
อุ้ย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 อะไรอะไรอะไรผึ้งผึ้งผึ้งจะเอาเหรอ ผึ้งจะเอาเหรอ
โซแซน
อ้าวใครเก็บคุณครูเก็บไปแล้วเหรอ
ฟาดเลยนะเนี่ย
ไม่นะเราไม่ได้มาเก็บก็เราเพิ่งเปิดกล่องเราก็เห็นว่ามันไม่มีอยู่แล้วนะ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟไฟไฟโอ้ย
ไหน
ได้ข่าวว่าก่อนหน้านี้เราก็มาเก็บกันแล้วไม่ใช่เหรอ
ผมเจอ มนุษย์ธาตุไฟ
เหรอ
เอาชิบหาย
โอ้ Ender นั่นญาติแกตอนเนี้ย
เบส เบสอย่างเยอะ
ใช่ใช้ Enderman ไฟพี่
โอ้โห
โอ้เบสเบส
โอ้โห
อาจจะมีคนอื่นมาเก็บ
เอ้ยผม
นี่แน่
ก่อนเราเปล่าคุณกิฟต์
เก็บเบสเอง
อาจจะเป็นไปได้
ผมตัวผมต้า
ข้างหลังข้างหลังวิเชอร์
นไฟได้
ของจริงของปลอมเนี่ย
ของจริงครับนี่ไง
จริงอะสิ ถ้าของปลอมนี่ก็ตีกันไม่เข้าไง
ก็ดูไม่ออก อ๋อเออตีกันไม่เข้าเนาะตีเลยเนาะ
ตีเลย ใช่ใช่ตีเลยครับตีเลย
อ๋อปาร์ตี้นี่ดีอย่างนี้นี่เอง
เบสเบสเบส
Not report อีกแล้ว
เออ
อ่า
ไอเสาเนี่ยอะไรอ่ะ
ไม่รอ
ไอ้นี่คืออะไรอ่ะเสาอะไรอ่ะ
ฮะ ไปมา
เทสมาอธิบายหน่อยทำไมฉันต้อง
ทำแล้ว
report บ่อยจัง
อ้า
อ้าวคุณครู
ได้
เอา
ตาย
เราก็นึกว่าเราตีคุณครูแม่งเราตี skeleton
ข้างหน้าเบสครับฆ่ามันเลย
ตกใจคุณครูร้องอ้อพอดี
เดี๋ยวผมเก็บ skeleton ให้เอง
โอเค
Hope you die in a fire
โอ้ยร้อน ร้อนร้อน
น้ำอ่ะน้ำมันเทได้ไหม
อ๋อ
ไม่น่าได้ไม่ได้ไม่ได้
เทไม่ได้นี่
เออว่าลืมเลย
นรกเทแล้วน้ำมันจะระเหย ฝั่งนี้มีกล่องครับมาเอาครับ
หมูของจริงของปลอมเนี่ย
พี่มีเบสหน้าตัวอะไร
นะ
Wither ข้างหน้าตัวหนึ่งเบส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 ยิงไฟไม่เข้าอย่ายิงนะเบสโอ้ อ่อนหัด
ยา
เบสถือดาบเว้ยเบสถือดาบดุกว่า
skeleton ตามหลัง บวชให้แล้วกันอ้าวตายแล้ว
ใครตายครับลุงเหรอ
โอ้ยโอ้ย
ไม่ใช่ นี่ใครวะ
ไหวป่ะเนี่ยพี่มาแล้ว
เฮ้ยเจอแล้วตัวที่อยาก
อืม
เป็นตัวแสงอะพี่ตัวแสงพี่ดูเฟี้ยวดีอะ
บวกโอ้โหมาแล้วก็ อือหือ
เฟี้ยวเงาะมาก
พยายามไป
ครับ
เอาไปตัวเรือนแสงดีกว่ามันจะได้เห็นกันชัด เป็นแล้ว
มา
โอ้ยอะไรอ่ะโอ้ยจะตาย
มองเห็นทางด้วยไหมเนี่ย
ใครตีอะไรอ่ะจะตาย
อะไรพี่
เฮ้ยเฮ้ย
มีแค่แครอทกินก่อนไหม
มีพี่มีอาหารมา
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
ลอยเคว้งคว้างครับ
นี่ลุง
ชิบหายตุย
ครับลุง
ตัวเกิดตอนนี้ไอตัวปล่อยไฟ
ไหนอะ
แถวนี้มี
ตรงเบสตรงเบส
ไหนไหนไหน
แมวด้วยเหรอ
เฮ้ยนี่รัง
เดี๋ยวขอ
ข้างคาวข้างคาว
ผึ้งเหรอ
ผมกำลังไปช่วยคุณโซละ
โซล่า
โอ้ย
มา
โซละอยู่ไหนเนี่ย
ด้วย โอ้โห
เป็นฝูงเลย
โซละผมมาช่วยแล้วนี่แน่
เป็นไก่แล้วงานนี้
โอ้
โซละผมมาช่วยแล้วอือ
อืมตายตายอือ
อือ อือ อือ
ผึ้งโอ้ยผึ้ง
อือ
โอ้ยผึ้งเต็มเลย
อ่ะ
ไหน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 
แล้วแสงนี่ใครอ่ะลุงเหรอ
แสงนี่ผมเนี่ยแหละ
เฮล
มันก็ไม่เชิงตีไม่เข้านะแค่ตีแล้วมันไม่ติดไฟอ่ะเบส
พวกนายอยู่ไหนกันน่ะ
กำลังไปหา
กำลังบินไปอยู่ทุกคนบิน
คุณกิฟ
กำลังบินไปอยู่ผมกำลังบินไปอยู่
ได้ คุณโซละ
อะไรเหรอกิฟ อาจจะโอ้โหกำลังบินมาหา
อ่ะ
teleport ภาพเลย เฮ้ย
ผึ้งมันเราไม่รู้ว่าข้างบนมันคือรังผึ้งเราก็ไปยืนแม่งมากันเป็นฝูงเลย
รังผึ้ง ไหน
ข้างบนอ่ะ
ก้อนแดงๆนี่เหรอ บัตลีฟ
เออ
ฉันไม่กลัว
เลือด
แก๊ส
หรอก
ไฟ
อยู่แถว
แก๊สฉันบินได้
แก๊สแก๊ส
เป็น
แก๊ส
นั่นไงแก๊สฆ่ามันฆ่ามันทุกคนลุม
เอือ
ว้าใครใครได้ร่างแก๊สไป
ไม่รู้ฮะตอนนี้จัดการเบสก่อนเยอะมาก
ผมเจอเนี่ยไฟ element น่ะธาตุไฟเป็นไคตัวคนน่ะเป็นคนผสม Enderman น่ะแต่เป็นไฟอ่ะ
ตรงไหนเป็นรังผึ้งคุณกิ๊บมาเผาเลยดีกว่าอันตราย
เอาเผาได้เหรอรังผึ้งอ่ะโอ๊ยโอ๊ย
ในนรกนะ
ไม่รู้เด็ด ไม่รู้เด็ดสภาพมันน่าจะได้
โอ้โหโอ้มาอีกแล้ว
นี่แน่ โอ้โห โคตรดุเดือดอ่ะ
โอ้
Skeleton skeleton
เดี๋ยวมา เอา Ender มาเอาตี Ender
เฮ้ยยังตีไม่ผมไม่ได้หรอ แปลงเป็นผึ้งดีกว่าผึ้ง
ไหนรังผึ้งฮะ
อยู่ตรงฝั่งนู้นอ่ะ
อ๋อตรงไหนรังผึ้งครับ
เดี๋ยวนะขอด
ตรง bloodleaf อ่ะ
ู
มีสีแดงๆนี่ด้วยหรือเปล่า
ใช่ไหมใช่
ตาย
นั่นเปล่ารังผึ้ง ผมรู้สึกว่าผมเริ่มเห็นแล้ว
อ๋อ นี่เหรอ
ก้อนเลยอะตรงนั้นอ่ะ
นี่ป่ะ
ลงผมว่าก้อนข้างบนตรงนั้นอ่ะใช่อ่ะ ก้อนใหญ่ๆตรงนั้นเลยอ่ะ
ไหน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 
รังผึ้งมันสีอะไรอะ
สีเหลือง
รังผึ้งก็ส่วนใหญ่ก็สีเหลืองนี่เนี่ยลงสีเหลืองเนี่ย
นั่นแหละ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 รัง
โอ้โ
บน
ผึ้ง
ห
หัวลงอ่ะ
เริ่มเลย ไอ
ไหน
ตัวติดไฟนี่มันก็ตาม
ลงข้างๆลงเลยนะ
เนี่ยนะ
อาจจะ
อ้าว
ไอ้กูเจ็บ
นี่ตัวจริงหรือตัวปลอม ตัวจริงมันบอ
อ้าวโดนอะไรอ่ะ
ฟ้าโดนอะไรอ่ะ
ติดไฟมั้ย
ใครโดนอะไร
คุณจี้มา teleport เราติดก็ไม่อยู่ข้างใน
ปัดทูด
เราไม่รู้เราขอโทษ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผึ้งออกมาแล้ว
โอ๊ย
เอ้า
โอ้โห
จะ teleport เล่นได้ไหมเนี่ย
นี่ไงผึ้งนี่ไงผึ้ง้
เราไม่รู รังผึ้งรัง
นี่คืออะไรอะไร
โอ้ย
ผึ้งรัง
อะไร
รังผึ้งจริงด้วย
ผึ้ง
รังผึ้งเหรอ
โอ
ทำไ
นี่ผึ้ง
้ข้างในข้างใน
ม
ตัวเป็นโอ้ย
นี่เพิ่งจิ๊กมาเนี่ยเอาไอ้ครู
นี่มันโซละนี่หว่า กับคุก็เราก็ตีตั้งนานทำไมมันไม่เข้า
นี่ผึ้งมีผึ้งตัวนึงกำลังตามผมมาเดี๋ยว
โซล่าแกจะฆ่าฉันเหรอไอ้ชั่ว
ผึ้งสองตัวผึ้งสองตัวฮัลโหลครับฮัลโหลทุกคน
ในนี้
ครับครับ
โอโอเปอเรเตอร์
น้ำผึ้งเหรอน้ำผึ้งว้าว
ว้าวน้ำผึ้ง
ไปกินได้ปะ
อ๋อแล้วทำไมเก็บไม่ได้วัด ของเต็ม
มันเป็นควันอะมองยากว่ะ
เหนียวเหนียว เหนียวหนืด
โอ้ยจมน้ำผึ้งจมน้ำผึ้งหายใจไม่ออกหายใจไม่ออก
แล้วขึ้นยังไงขึ้นทางนี้
ฮะ
จมน้ำผึ้ง
โอ้ย ขึ้น
พิซซ่าหน่วง
ยังไง
ก็หน่วงนะ
เดี๋ยวขึ้นได้
กินได้ปะเนี่ยน้ำผึ้ง กินไม่ได้รังผึ้ง
ตัวฉัน
ฮันนี่บ็อก
ตัวฉันใหญ่ไป โอ้ยจะเปลี่ยนร่างขึ้นวันนี้มันก็ออก
ฮันนี่บล็อก
อ๋อทางขึ้นแล้ว
มาดีใช่ไหม
นี่พึ่งใครเนี่ย
เอ
แต่ผมชอบตัวลุงอ่ะลุงเป็นแสงอ่ะผมไว้ล่าตอนนั้นแป๊บนึง
เอาเลยครับเอาเลย
เอาละเอาน้ำผึ้งไว้ทำอะไรเนาะ
ตัวข้างนอกนะพี่เกฟตัวหนึ่ง
ไป เอ้าทำอะไรไม่ได้เลย ต้องปลดบล็อกก่อนปะ
ไฟเหรอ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 พึ่ง
อันนี้คืออะไรน้ำผึ้งเหรอ
จุ่ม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  โหแหวกว่ายในน้ำผึ้ง
เฮ้ยเราหนักหนักน้ำผึ้ง
ระวังจมน้ำผึ้งตายนะคุณครู
หาทางขึ้นไป
อ๋อไอ empty honey comb มันเอาไว้ทำ อย่างอื่นได้ด้วย
เฮ้ยทำไมพึ่งมันเยอะจังเนี่ยแล้วมาลุมอะไรฉันคนเดียวเนี่ยไม่ได้เข้าไปข้างในสักที
อ่ะช่วยช่วยนี่นะนี่นะ
อืม
โอลาบอ
อันนี้อโซล่าได้ยังได้ยัง
เออฆ่าหมดแล้วเนี่ย
เย็บโตน สุสาน
นี่แน่
หาทางเข้า
โหมันต่อยแรงมากโอ้ย
ตัวแสงอยู่ไหนอ่ะ
มันต่อยแล้วทีละหนึ่งแต่ปวดประสาทมาก
ไม่ใช่หมายถึงมันต่อยทีละตัวพุ่งอะ
ไม่ได้เข้า
ตัวละกระเด็น
อ่ะเดี๋ยวผมให้
โอ้ย
พึ่งเออ
นี่อ่ะ เก็บเลยครับเก็บเลย
โอ้โหน้ำผึ้งไหล
นี่
เอาอะไร
ย้อย
เอาอะไรพังมันเนี่ย
อะไรก็ได้ได้หมด
นี่
อืม
ตีช้าหมด
อืม ไปเลย
น้ำผึ้งไหลย้อยอะไรเนี่ย
อืม
โอ้ยโอ้ย้
โอ
ไหล
อย่าหลุดอย่าหลุดขอร้องอย่า
ไหลยอ
โอ้ย
น้ำผึ้ง
ไข่ โซละกับไข่อะคุณครูเกมเมอร์คุณครูนี่ผมขูดให้แล้วเนี่ยข้างล่างเต็มเลยเนี่ยเก็บแล้ว
ปีด เลือดแห่งโทสะ
ไหนไหนไหนตรงไหนไหน
ข้างล่างเนี่ย
โอเคเหรอ
นั่นแหละรูดเลยรูดเลยเนี่ยนั่นแหละเต็มเลย
รูดรูดรูด
อู้
รูดอะไร
อู้อู้
ดูแต่อะไรไม่รู้
รูด
มันเอาตามที่เข้าใจอะ
สยองขวัญ
รุดปื้ดรุดปื้ดใช่ไหมลุงวอบ
รูดปื๊ดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่น้ำผึ้งไหลย้อยมาถึงตรงนี้เลยอ่ะว้าว
โอ้นี่มันน้ำผึ้ง
โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยพึ่งพึ่งพึ่ง
ไหลย้อยไหลย้อย
วอบมาลุงวอบ
เฮ้ยมันไหลแล้วระวังหล่น
เบสยิงเลยเบสยิงเลย
หายล่วง
ซุ่ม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 
โอ้พึ่งอย่างเยอะ
โอ้พึ่งพึ่งติดไฟเบสแต่
พึ่งอย่างเยอะ
ฮัลโหลพึ่งไล่ตามผมครับฮัลโหล
ว่าโอ้
เบสยิงเบสยิงเลย
พึ่งมัน พึ่งอย่างเยอะ
ฟุบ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 
มาเลยน้องมาเลยดู
เยี่ยมเบสขอบคุณครับอีกรอบหนึ่ง
เลยน้องเลย
เป็นแค่พึ่งนี่จะสู้กับวิปเหรอฮะ อืมเอาดิเอา
ฟุบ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 ลบลบลบ
วนแล้ว
บอกว่า
พึ่งมันตามใครไว้เนี่ย
มึงตามผมเอง
บอกว่า
โอเคเรียบร้อยเคลียร์แล้วครับขอบคุณครับวิทย์ขอบคุณครับ
น้ำพึ่งไหลย้อย
ยิงมนูวิว
คนอยู่ไหนกันน่ะ น้ำผึ้งไหลย้อย
รังพึ่งเนี่ยแหละครับ
อ๋อเนี่ยน้ำผึ้งว้าว
น้ำผึ้งเต็มไปหมดเลยบอกเลย
แล้วเก็บน้ำผึ้งยังไงอ่ะเอาถังตักเหรอ
นี่ไง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ไงผมได้แล้ว honey bucket
เห็นแสงอย่าเพิ่งตีนะ
ตีไม่ได้ครับตีเดียวกัน
นี่ไง honey bucket
หลุดตี หลุดอีกแล้วเนี่ยก็หลุดตีดิเนี่ย
อ๋อ
ครับตีอะไร มันมีผึ้งตัวจริงซ่อนในนั้นฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้มีผึ้งตัวจริง
ตายเลยตายอนาถ
เห็ดม่วงเห็ดน้ำเงินนี่คืออะไรก็ไม่รู้สวยจัง
<laughs>
เดี๋ยวนะ
มันมีผึ้งตัวจริงตัวปลอมนะ
ว้าว
นี่ครับขูดให้ฮะ
ผมได้น้ำผึ้งมาถังนึงอ่ะ ไงนะพี่กี้จะไม่เสียงตกหน่อยโอ้ยเฮ้ยผึ้งโอ้
สวยงาม
ผมนี่รูดเลยนะฮะ
เสียงพึ่งมันจะโอ๊ยโอ๊ย
พี่กี้พึ่งก่อนพี่กี้พึ่งก่อนเดี๋ยวผมจัดการผึ้งเอง
นี่แน่
บินบินทะลาทะลา
มามา มา
ได้อยู่ได้อยู่
ลิลมบินลมบินลอย
เบส
เยอะเยอะเยอะ
ปอมปืนเบสเตรียมพร้อม
มาสิ
ยิง ซุ่ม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 
โอ้โหพึ่งบ้าพึ่งบออะไรวะเนี่ย อ๋อคุณแม่คะอย่าหนูจะไม่ด่ากรอีกค่ะ
มาแล้วเมื่อกี้ผมมา
เย้
มันเยอะไปไหมนะ
ช่วยแล้ว พี่แน่ เมื่อกี้ผมมาล่อผึ้งให้แล้วพี่
โอ้โห สุดยอดรอตีนมาก
โอ๊ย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 
เบส
โอ้โหทั้งเบสทั้งพึ่ง
โอ้โหโอ้โห
เบสเพชรย่า
my god โอ้ my god
เฮ้ยใคร
สู้นะสู้นะเออสู้นะ
โอ้โหชัดเจนเลย
นี่แน่ไว้หาเฮ้ยเราจะ
เบส
เรา jetpack เราจะหมด
มาตะไกลเห็นมาตะไกล
พี่ก็แปลงร่างเป็นผึ้งก่อนดิ
ต้องแปลงร่างเป็นพวกไอ้นี่แล้วล่ะ
มาตะไกลเห็นมาตะไกล ตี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 
เป็นมนุษย์ผึ้งพี่เราคือ
ตีตี
โอ้เดี๋ยวเราไปหาที่ยืนก่อนอ้า
มนุษย์ผึ้ง
เห็นไหม